ถ้าใครนะครับที่อยู่ในแวดวงการรักสุขภาพเนี่ยทุกคนมักจะเคยเห็นว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายต่อสุขภาพของเรามากๆซึ่งต้นนะครับได้ไปทำการ research นะและนั่งดูมาเพื่อดูโทษของมันจริงๆเนี่ยต้นสามารถที่จะสรุปออกมาได้ 4 ข้อหลักๆด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือการบริโภคน้ำตาลที่มากจนเกินไปนะครับมีผลทำให้เร่งการเหี่ยวย่นของผิวนะครับแล้วก็เกิดริ้วรอยนั่นเองนะครับอย่างที่2นะครับการกินน้ำตาลที่มากจนเกินไปเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยเปลี่ยนน้ำตาลนะครับไปสะสมเป็นไขมันได้ง่ายนะครับทำให้อ้วนได้ไวนั่นเองนะครับ3น้ำตาลเนี่ยทำให้กระดูกและฟันของเราเนี่ยไม่แข็งแรงนะครับเราอาจจะต้องไปหาหมอฟันกันบ่อยขึ้นอย่างแน่นอนนะครับและ4นะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเสื่องซึมนะครับการกินน้ำตาลที่มากจนเกินไปเนี่ยแทนที่จะทำให้เราสดชื่นนะครับกลับทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่ายนะครับแล้วก็ไม่กระฉับกระเฉงนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยต้นเป็นคนที่ไม่ได้กินของหวานเยอะขนาดนั้นเป็นคนที่เลิกกินหวานมานานแล้วนะน้ำอัดลมเนี่ยไม่ได้กินมา 4-5 ปีแล้วนะจะมีกลับไปกินของหวานบ้างเล็กๆน้อยๆนะดังนั้นวันนี้ต้นเลยตั้งใจที่จะทำ challenge ก็คือการงดนำ้ตาล 7 วันนะซึ่งน้ำตาลที่ต้นจะงดเนี่ยเป็นน้ำตาลทรายเป็นหลักนะพวกที่ใส่ในตัวขนมหวานพวกที่ใส่ในเครื่องดื่มต่างๆนะชานมไข่มุกหรือว่า น้ำอัดลมนั่นเองจะได้รู้นะครับว่าในแง่ของการออกกำลังกาย Performance จะ drop ลงหรือเปล่าในแง่ของ energy ในการทำงานนะเพื่อจะเป็นไอเดียสำหรับใครที่ยังติดหวานอยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันไกลตัวตัวรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้รับมันทุกวันเนี่ยเราควรจะรู้ว่ามันจะส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างไรนั่นเองนะครับ สิ่งแรกเลยนะที่ต้นจะทำก็คือพยายามดูนะว่าของนะครับในตู้เย็นของเรามีอะไรที่น้ำตาลสูงบ้างๆนะให้พยายามโละมันออกมาให้หมดนะครับทีนี้ลองมาดูสังเกตของที่อยู่ในครัวกันนะครับคอนเฟลกนะครับน้ำตาลค่อนข้างต่ำนะครับเวย์โปรตีนนะครับใส่สารให้ความหวานแทนน้ำตาลสามารถทานได้นะครับนมเมอิจิช็อกโกแลตอันนี้สูงนะครับอย่างแน่นอนนะครับขนมสาลี่นะครับอันนี้ก็น้ำตาลสูงเช่นเดียวกันนะครับขนมปังขาวนะครับอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับและข้าวโอ๊ตเนี่ยดีมากๆนะครับน้ำตาลก็ค่อนข้างน้อยนะครับส่วนน้ำผึ้งนะครับอันนี้น้ำตาลสูงนะต้นไม่ค่อยแนะนำนะครับโอวัลติน 3 in 1 นะครับอันนี้ก็น้ำตาลสูงเช่นเดียวกันแล้วก็นมจืดนะครับน้ำตาลปานกลางนะอันนี้ใครหลายคนอาจจะไม่เคยสังเกตว่ามันมีน้ำตาลอยู่ด้วยนั่นเองนะครับถ้าใครที่อยากทดลอง challenge นี้เนี่ยต้นแนะนำให้โยนของพวกนี้ลงถังขยะไปเลยนะเพื่อสร้างแวดล้อมที่ดีนะครับให้กับตัวเรานั่นเองนะครับ สำหรับการเตรียมวัตถุดิบนะครับใน challenge นี้ 7 วันนะต้นก็จะเลือกอาหารที่เป็น whole food เป็นหลักนะพวกไข่ไก่นะขนมปังโฮลวีตนะครับที่น้ำตาลน้อยๆนะครับแล้วก็เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะครับอย่างเช่นไก่นะครับแล้วก็กุ้งนั่นเอง อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือพวกไฟเบอร์นะครับมันหวานนะครับแอปเปิลนะครับแล้วก็ผักผลไม้ต่างๆนะครับสามารถซื้อไปเยอะๆได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้ต้นถึงนะบ้านเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เราไปเตรียมอาหารกันมานะครับในการทำ challenge งดนำ้ตาล 7 วันนั่นเองนะครับซึ่งอาหารที่ต้นซื้อมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น whole food เป็นหลักนะพวกอะไรที่ไม่แปรรูปนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของแปรรูปมักจะใส่นะครับตัว additional sugar เข้าไปหรือพวกน้ำตาลทรายหรือว่าอะไรพวกเนี้ยแต่เรามักจะไม่ค่อยรู้ตัวนั่นเอง ดังนั้นในตู้เย็นหรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเคลียร์พวกของหวานอะไรพวกเนี้ยออกไปตู้เย็นให้หมดแล้วนะครับแล้วก็ทำแวดล้อมของเราให้มีแต่เขาเรียกว่าอาหาร whole food นั่นเองนะครับก็อันนี้นะครับต้นกำลังจะทำนะครับมื้อแรกเนาะ day 1สำหรับการทดสอบนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ต้นจะ ทำได้ถึง 7 วันหรือเปล่านะครับแล้วก็อาการเนาะหรือว่าความอยากอาหารความอยากน้ำตาลหรืออะไรพวกนี้มันจะพีคขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับเมนูที่ต้นทำวันนี้นะครับชิวๆนะครับดูฟินๆนะก็ทำกับข้าวอาจจะกินข้าวไปด้วยก็ได้นะครับไป สำหรับเลเวลพลังงานนะในการใช้ชีวิต ถ้าใครที่ไม่เคยลอง challenge นี้เลยเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกโหยหาน้ำตาลมากๆนะอย่างต้นเองเนี่ยจะโหยนะครับในวันที่เป็น low carb นั่นเองนะซึ่งวิธีที่ต้นใช้นะครับก็คือจะหานะพวกผักผลไม้หรือว่าอะไรงี้มาทานแทนของหวานนะครับซึ่งก็จะช่วยนะครับคงระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้ช่อง TLLK มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับสายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับเพียง 100 บาทต่อเดือนนะเพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรก และสอนการจัดตารางนะครับแบบครบจบในที่เดียวนะครับสามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะครับมือใหม่เลเวล0นะครับสามารถเริ่มได้เลยนะครับพร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า 700 คน และมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับสมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดู performance ของการออกกำลังกายนะว่าส่งผลหรือเปล่านะ Follower นะครับสถิติสัปดาห์ที่แล้วของต้นอยู่ที่ 12 วินาทีนะครับสัปดาห์นี้นะครับอยู่ที่ 12 วินาทีเช่นเดียวกันนะครับมาที่กลุ่ม push day กันบ้างนะอันนี้ต้นใช้ท่า 90 degree push up นะครับบวกกับ handstand push up เนาะสัปดาห์ที่แล้วจะได้3 rep นะครับบวกกับ1 rep นะครับมาดูสัปดาห์นี้นะครับจะได้เท่าไหร่นะครับ
I spit raps like a heart attack, fast pain on cotton packs, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jack attack with every word and act of class as they hear me I got nothing to lose, cause I fought and felt the blues. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finding loose. Pick a news over excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're just creeped out. Get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before you pray.
ได้ 3 นะครับบวก 1 rep เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจากที่ต้นนะครับสังเกตการ workout ใน day อื่นๆเนี่ย performance ก็ค่อนข้างออกมาเท่าเดิมนะไม่ได้ลดลงนะครับแต่อย่าลืมว่าต้นเนี่ยเป็นคนที่งดนำ้ตาลนะครับค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะซึ่งถ้าใครที่ทำ challenge แรกๆ อาจจะมี performance drop บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ พอมาถึงวันที่ 7 นะครับต้นรู้สึกว่าร่างกายของต้นเนี่ยมัน fulfill มากขึ้นนะครับอารมณ์จิตใจนะครับแจ่มใสมากขึ้น แล้วก็พลังงานในการโฟกัสการทำงานเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวอาหารเนี่ยต้นก็ค่อนข้างเลือกอาหารที่ยังคงนำ้ตาลต่ำๆอยู่นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ และ Performance ในการ workout ก็ค่อนข้างนะไปในทิศทางที่ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ
กินไหม
กินเธอแย่งของฉันไป
โอเคครับทุกคนนะครับก็อันนี้น่าจะเป็นหุ่นต้นนะครับในวันแรกที่เริ่ม challenge นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น Day 7 ก็คือวันที่ 7 นะหุ่นหลังจากทำ challenge นั่นเองนะถ้าทุกคนสังเกตนะความเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะไม่ได้เปลี่ยนเยอะขนาดนั้นนะเพราะปกติต้นเป็นคนที่ค่อนข้างงดนำ้ตาลอยู่แล้วนะครับแต่ก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะดู lean ขึ้นนะนิดหนึ่งนะซึ่งถ้าใครนะครับที่อยากฟิตหุ่นนะครับหรือว่าลดไขมันเนี่ยการงดของหวานเนี่ยเป็นอะไรที่ ต้นค่อนข้างแนะนำนะเพราะว่าถ้าเทียบภาพจากที่ตอนต้นหลุดอาหารเยอะๆช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมากับตอนนี้เนี่ยคือหุ่นคนละเรื่องเลยนะครับดังนั้นเนี่ย การลดของหวานนะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้หุ่นของเราเนี่ยสามารถลีนไขมันได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่นะครับก็ไม่ใช่ว่าเราจะงดมันไปตลอดกาลเนอะเพื่อนๆก็สามารถที่จะ balance ได้นะอย่างต้นเนี่ยก็จะมีบ้างนะในบางอาทิตย์นะอาทิตย์หนึ่งอาจจะแค่ครั้งเดียวนะครับก็สามารถ balance ทำให้เราอยู่กับ การ diet นะครับแบบนี้ไปได้นานๆนั่นเอง อันนี้คือจุดประสงค์นะครับ ส่วนถ้าใครที่สามารถงดนำ้ตาลได้ค่อนข้างเยอะและยาวนานเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับ มันเป็นเคสที่ rare และหายากจริงๆ ซึ่งการงดนำ้ตาลนะจากที่ต้นทดลองมาเนี่ยก็ค่อนข้างนะให้ advantage ในด้านของการโฟกัสการทำงานหรือว่าสมาธิ แล้วก็อารมณ์ที่นิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ผิวก็รู้สึกว่าจะมีความอักเสบน้อยลงนะครับเล็กน้อยนั่นเองนะครับก็ลองไปทดสอบกันดูสำหรับ challenge นะครับการ ลดนำ้ตาลทรายนะครับในการบริโภคของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครนะครับที่สนใจนะครับอุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ LINE แอดตัวเล็กเล่นกล้ามนั่นเองนะแล้วก็ถ้าใครที่ชอบคลิปแนว challenge แล้วก็ทดลองใช้ชีวิตแบบนี้อีกเนี่ยอยากให้ต้นทำอะไรก็สามารถนะครับคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะสำหรับใครที่มีเพื่อนกินนำ้ตาลเยอะๆนะครับอย่างไอ้ปอมนั่นเองนะครับ
อะไร
ก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะวันนี้ต้นต้องไปก่อนแล้วขอกินไอติมอันนี้ก่อนเพราะว่าโหยมากเลยงดมาหลายวันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอาคืนมาเลยอันนั้นของฉัน
<laughs>